สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ วันนี้เราจะมาลอง นะครับศึกษาเปรียบเทียบระหว่างหุ้นสองตัวที่มีการประกาศจ่ายปันผล ห่างกันแค่ไม่กี่วันนะครับ ก็คือหุ้นสปากับหุ้นซันนะครับ ซึ่งหุ้นสปาเนี่ยขึ้น เอ็กซ์ ดี วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับ จากที่ราคา ปิดที่ สิบสาม บาทของเมื่อวานนะครับ วันนี้เจอ dilution effect ลงมานะครับ projection open ราคาเปิดก็จะอยู่ที่ แปดบาทเก้าสิบ สตางค์นะครับ อย่าง พอเรารู้ว่า อ๋อ เจอ dilution effect ประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้ก็ราคาก็วิ่งอยู่ในกรอบ แปดบาทหกสิบ จนถึง แปดบาทเก้าสิบ อยู่ในกรอบนี้นะครับ ณ ตอนนี้ ซึ่ง dilution effect เนี่ย ราคาก็ หล่นลงไปจาก สิบสาม บาท ก็อยู่ที่ สี่ บาทกว่าๆนะครับ สี่ บาทนิดๆ สี่บาทสามสิบห้า สตางค์ อันนี้ก็คือ จากตรงนี้ก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าใครที่เข้าซื้อที่ราคา สิบสาม บาท นะครับ ก็ จะเจอผลกระทบด้านราคาต้นทุนก็จะใกล้เคียงประมาณนี้นะครับ แปดบาทหกสิบห้า สตางค์เนี่ยครับคืออยู่ในเรนของต้นทุนเลยนะครับ ซึ่งการศึกษาเปรียบเทียบนั้น เราต้องรู้ว่า เอ๊ะ หุ้นที่เราจะลงทุนนั้นนะ สปาปันผลนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซันปันผล ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมมองว่าสปาเนี่ยงบการเงินเนี่ยก็คือไม่ดีไม่แข็งแกร่งนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ที่คาดหวังผมหวังไว้ที่ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาจ่ายปันผล อย่างเขาจ่ายปันผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แต่ณตอนนี้ก็คือราคาเนี่ย นะครับ ก็คือยังเสมอตัวอยู่นะครับ ยังไม่มีกำไรนะครับ ซึ่งจะต้องรอให้หุ้นสปาเนี่ยขึ้น เอ็กซ์ ดี เสร็จแล้วก็เขาจะจ่ายปันผล นะครับ หุ้นปันผลแล้วก็เงินสดปันผลเนี่ยเข้าบัญชีของเราวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนหุ้นซันนั้นจะมีความแตกต่างกับหุ้นสปา เราไปดูงบการเงินของสปาเปรียบเทียบกันเลยก็ได้นะครับ เวลาเราศึกษาว่า อ๋อ หุ้นสปาเนี่ยประมาณนี้ เห็นไหมครับ หนี้สินรวมจะเยอะกว่าส่วนของผู้ถือหุ้น นะครับ กำไรเนี่ยนะครับ สี่ ปีล่าสุดเนี่ยขาดทุนไปสามปี หุ้นตัวไหนขาดทุนสามปีเนี่ย สำหรับ พอร์ตโดยทั่วๆไป โดยเฉพาะพอร์ต ดี ซี เอ หรือการลงทุนระยะยาวเนี่ยคือห้ามลงทุนเลยนะครับ อันนี้เขาเพิ่งมามีกำไรปีล่าสุดปีหกที่ผ่านมานะครับ ผลประกอบการ แล้วคราวนี้ก็มีการจ่ายปันผลนะครับ กระท่อนกระแท่นหมายความว่า ถ้าปีไหนขาดทุนนะครับถ้าเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งก็จะกำอาจจะเอากำไรสะสมมาจ่ายปันผลให้อันนี้แหว่งไปหายไปสามปีนะครับแล้วก็ พี บี วี ก็คือ Price to Book Value เนี่ยมูลค่านะครับที่เขาขายให้เราเนี่ยแพงกว่านะครับส่วนของเจ้าของนะครับถึงสิบสองเท่านะครับซึ่งราคามูลค่าทางบัญชีเนี่ยบาทห้าสตางค์แต่เขาขายให้เราสิบสามบาทอย่างเงี้ยถือว่าแพงมากนะครับพอลงทุนไปเนี่ยงบการเงินเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งไม่ได้ดีนะครับแล้วคราวนี้พอเราไปดูซันบ้างนะครับซันเขาจ่ายปันผลเป็น หุ้นแล้วก็เงินนะครับโดยยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยเป็นเงินสดนะครับแล้วก็หุ้นปันผลหนึ่งต่อห้าเนี่ยเป็นหุ้นปันผล ซึ่งทั้งสองชนิดนี้เงินจะเข้าพอร์ตเรานะครับบัญชีเรายี่สิบพฤษภาคมหกเจ็ดที่จะถึงนี้โดยประมาณนะครับแล้วตอนที่ผมนำเสนอหุ้นซันไปว่านะครับถ้าใครลงทุนตอนที่ห้าบาทห้าสิบจนถึงห้าบาทหกสิบห้านะครับวันนี้ราคาขึ้นไปสูงหกบาทสี่สิบถ้าใครขายที่หกบาทสามสิบห้า นะครับ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันศุกร์วันจันทร์เนี่ยคือวัน เอ็กซ์ ดี ละราคาก็จะเจอ dilution effect ลงมาซึ่งถ้าใครเข้าตอนที่ห้าบาทห้าสิบนะครับณวันนี้ขายที่หกบาทสามสิบห้าเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับอัตราเงิน นะครับตอบแทนเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยโดยที่ไม่ต้องเอาเงินปันผลเลยเพื่อนๆก็ ใครที่ลงทุนหุ้นได้กำไรตั้งแต่ซื้อเนี่ยหุ้นปั้นพอร์ตที่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเพื่อนๆก็สามารถที่จะออกจากหุ้นตัวนี้โดยโดยที่ไม่ต้องไปรอให้ขึ้น เอ็กซ์ ดี เพราะว่าราคามันจะลดลงไปใกล้ๆเคียงกับที่จ่ายปันผลเห็นไหมครับสปาเนี่ยลดลงไปนะครับนะใกล้ๆกับที่ต้นทุนของการจ่ายปันผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้นทุนจริงๆก็แปดบาทกว่าอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็หุ้นซันเนี่ยถ้าใครได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับก็สามารถไปตัวอื่นได้เลยเห็นไหมครับ ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมเพื่อนๆสามารถหาจังหวะการลงทุนที่ดีได้เราไปดูก็ได้ว่างบการเงินของเขานะเขาเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับสปานะครับเขาอันนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารนะครับ เขาก็ไม่ตกเทรนอยู่แล้วเห็นไหมครับหนี้สินเนี่ยน้อยกว่านะครับสปานะครับสปาหนี้สินรวมเยอะกว่าแล้วเป็นยังไงสี่ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีขาดทุนเลยใช่ไหมตรงข้ามกับสปาเลยมีขาดทุนไปสามปีเงี้ยเราเปรียบเทียบอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าตัวไหนเจ๋งไม่เจ๋งนะครับ อาร์ โอ อี นะครับแล้วก็ Price to Book Value นะครับไม่เกินสามอันนี้มีเกินสามอยู่ปีหนึ่งนะครับเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณสองเท่าเห็นไหมครับ หมายความว่าหุ้นสปาเนี่ยแพงกว่าตัวนี้ไปถึงประมาณ แปดเก้า เท่านะครับมูลค่าตัวหุ้นทำบัญชีอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสอง บาทต่อหุ้นนะครับแล้วก็มีการจ่ายปันผลแบ่งไปปีหนึ่งอันนี้เขาจ่ายปันผลสี่ปีอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปรียบเทียบงบการเงินและเออตัวไหนน่าลงทุนกว่ากันอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ สามารถตัดสินใจวินิจฉัยได้ดีระดับหนึ่ง อันนี้คือข้อดีของการศึกษาเปรียบเทียบเฉพาะงบการเงินอย่างเดียวนะครับ เราก็ดูอัตราผลตอบแทน งบการเงินอย่างเงี้ย แล้วเราก็ควรจะเลือกตัวที่มีงบการเงินที่แข็งแกร่งกว่าอีกตัวหนึ่งจะดีกว่า แม้ปันผลจะน้อยกว่านะครับ สปา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไม่ได้อะไรเลย อันนี้ก็ต้องรอให้ราคาเนี่ยนะครับเด้งกลับไป อันนี้เป็นแค่ความคาดหวังนะครับ ผมคาดหวังว่าเออจะลงมาสักสิบบาท แต่นี่ลงมาแปดบาทเก้าบาทเนี่ยนะครับ ก็หลุดกำไรไปเยอะเลยนะครับ นิดนิดนิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เรารอคอยนะครับ ส่วนหุ้นซันเนี่ยนะครับ ลงทุนยังไม่ถึงวัน เอ็กซ์ ดี อย่างวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะออกจากหุ้นซัน ออกจากวันนี้ก็ถ้าใครเข้าห้าบาทห้าสิบตอนที่ผมแนะนำไปในช่วงก่อนหน้านี้ ก็จะบวกอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เขาจ่ายปันผล ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งไปแล้วนะครับ อันนี้ก็สบายแล้ว เราก็สามารถที่จะ อย่างเรามี หนึ่งหมื่น บาท มันก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เราก็สามารถไปตัวต่อไปได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมนำเสนออัปเดตพอร์ตให้เพื่อนๆดูไประดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมไม่ได้เข้าตัวซัน ผมไปเข้าสปาก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ยังไม่ได้ออกจากนะครับ ยังไม่ได้ออกจากสปานะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าผมจะออกได้วันไหน แล้วก็จะไปตัวไหนต่อไปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ